20 ข้อคิดและคำคมที่ชอบจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน 1. ความสบายเป็นหนทางไปสู่ความประมาท มันทำให้อบอุ่นเบาใจมั่นคงจริงแต่ไม่ทำให้เติบโต 2. ความสำเร็จไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมี แต่เกี่ยวกับคนที่คุณเป็นตัวอย่างคำคมที่ชอบ Your life is not just about you, it's also about contributing to others แปลว่าชีวิตคุณไม่ได้เกี่ยวกับคุณเท่านั้น มันเกี่ยวกับการเอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกัน 3. ถ้าคุณบอกว่าคุณมีค่าคุณก็มีค่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไร้ค่าคุณก็ไร้ค่าไม่ว่าอย่างไหน คุณก็จะดำเนินชีวิตไปตามเรื่องราวที่คุณแต่งขึ้น 4. ไม่มีสิ่งใดมีความหมายนอกจากความหมายที่เรามอบให้มันเองดังคำคมที่ว่า Nothing has meaning except for the meaning you give it ไม่มีอะไรที่มีความหมายเว้นแต่คุณให้ความหมายมัน หากไม่มีการตัดสินทุกๆอย่างจะเป็นอย่างที่มันเป็น ความถูกผิดดีไม่ดีล้วนเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง 5. ไม่มีความรู้ใดเป็นเรื่องเสียเวลาหรอก มันก็แค่นอนรออยู่ในกล่องความคิดของคุณรอโอกาสที่จะแสดงตัวออกมา 6. ความต้องการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะกลายเป็นนิสัยติดตัวเราคุณแทบไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามันควบคุมคุณอยู่ คำถามคือทำไมคุณถึงเป็นคนเช่นนั้น และ 7. รายได้ของคุณเติบโตได้จนถึงระดับที่คุณเติบโต 8. การตั้งสติคือการสังเกตความคิดและการกระทำของตัวเราเองเพื่อให้เราสามารถเลือกทางที่ดีที่สุด ในปัจจุบันแทนที่ขับเคลื่อนโดยโปรแกรมที่ตั้งไว้ตั้งแต่ในอดีต 9. คนรวยเชื่อว่า ฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนเชื่อว่า ฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ 10. คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ คนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ 11. ถ้าเป้าหมายของคุณคือมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบายเป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว 12. คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวยคนจนแค่อยากรวย 13. เหตุผลอันดับแรกที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ตามคำคมที่บอกว่า The number one reason most people don't get what they want is that they don't know what they want แปลว่าเหตุผลอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการคือพวกเขาไม่รู้ว่าต้องการอะไร คนส่วนใหญ่ตอบไม่ได้เมื่อโดนถามว่าชีวิตต้องการอะไร การคุยกับตัวเองให้ชัดเจนว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรเป็นเรื่องสำคัญมากๆ 14 คุณจะได้รับเงินเท่ากับมูลค่าของตัวคุณในท้องตลาด 15 เงินจะทำให้คุณเป็นในสิ่งที่เป็นอยู่แล้วชัดเจนขึ้น 16 อย่าให้มีเพดานจำกัดรายได้ของคุณ 17 มาตรวัดความมั่งคั่งที่แท้จริงคือมูลค่าทรัพย์สินไม่ใช่รายได้จากการทำงาน 18 เราเล็งความสนใจไปที่ไหนพลังงานก็จะพุ่งไปที่นั่นและผลลัพธ์ก็จะปรากฏตามคำคมที่ว่า what you focus on expand แปลว่าอะไรที่เราจดจ่อจะขยายใหญ่ขึ้นถ้าคุณชอบคิดถึงความขาดแคลนคิดว่าตัวเองไม่มีเงินไม่มีโอกาสหรือไม่มีโชคคุณก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ 19 การบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัยย่อมมีความสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราบริหารที่สำคัญที่สุดที่ควรมีไว้ครอบครองเพื่อให้บรรลุความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณเพจ รีดบวกรีวิวและ www.skilllane.com ที่สรุปข้อคิดคำคมจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secret of the Millionaire Mind ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดบทความดีๆไปด้วยกันค่ะ